เชื่อไหม
นี่แหละครับพิธีกรอ่านสปอตนักข่าว
เฮ้ย
กลัน
เดี๋ยว ทำไมถึงเป็นพี่เบล เทสระก็คือเอาของไปที่สระน้ำแล้วเทถ้าเทผิดเวลาดูไม่ดี
ได้ไหม
และนี่คือเดอะบวมเกมนรกครับ
โอ้ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคำนั้นคือคำไหนวะ นะคำนี้คือคำไหนเออกติกาเกม
คำนี้ อ๋อกติกาเกมคำนี้คือคำไหนก็คือ
อืม
เราจะมีคำมาให้ทั้งหมดสองคำนะคะคำหนึ่งจะเป็นคำที่เราสามารถแบบเห็นได้ทั่วไปส่วนอีกคำหนึ่งเนี่ยจะเป็นคำที่เขียนถูกต้องที่สุดซึ่ง
อืม อืม
เราจะมาทายกันว่าคำไหนคือคำที่เขียนถูกต้อง
เออเออเอาสิมาข้อแรกมาเลย
เอามาเลย
ข้อแรกนะคะ
ใครอ่าพี่เบล
อ่าพี่เบลตอบข้อสองครับมาตรฐานครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะอันแรกมันมาตราฐานอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้มันเป็นมาตราฐานครับอ่า
อ่า
เดาล้วนๆนะข้อหนึ่ง
อ๋อ
ข้อหนึ่ง
อ๋อสามสองหนึ่งเหรอ อ่าทำไมทำไม เราเราจะเราอ่านคำนี้ว่าอะไร
ก็อ่านว่าสัมมนาไม่ใช่สัมนา
ตากูดิกูไปมองข้อสอบส้มนาส้มนา
คำหน้ามีความหมายไหม
ไม่รู้กูเป็นคนสเปน
สามสองหนึ่ง
อ้าว
ตอบข้อหนึ่ง
ทำไมถึงข้อหนึ่ง
เออ
ไม่รู้อ่ะมัน
เอ้ยแต่แต่ผมอะกลับรู้สึกว่าคำนี้มีความผูกพันกับพี่กะปิ
แน่นอนครับอาจารย์ปู่ผม วิญโยรุธรรมเป็นต้นฉบับร้องเพลงเอื้อรักโลกาภิวัตน์
<laughs> อ๋อ รักโลกาภิวัตน์อ่ะแล้ว
จริงๆโลกาภิวัตน์ก่อนเป็นคำว่าโลกาภิวัตน์ตอนนั้น
อ่า
มีมีใช้คำว่าโลกานุวัตน์ก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่คำนี้ใช่ใช่ใช่โลกานุวัตน์
นึกออกใช่ไหมเออแล้วก็มาเป็นโลกาภิวัตน์
เฉลยนะคะ
แต่คำนี้ผิดครับ
สองหนึ่งกดค่ะ
โอ้ย
พี่ปีค่ะ
ศีรษะข้อสองครับ
ว้า
เฮ้ย เออ
ว้ายผิดแล้ว
เชื่อไหม
นี่แหละครับพิธีกรอ่านสปอตนักข่าวเอามาคำสรุปว่าศีรษะเนี่ยสระอีต้องอยู่ตรงสอสลาครับ
สามสองหนึ่งกดค่ะ
ไอ้เหี้ย
หลงไหลใช้ข้อสองครับ
เป็นไม้ม้วน
ใช่หลงไหลต้องใช้ไม้ม้วนแต่เขียนน่ะ
ชอบเขียนเออจริงๆนะเป็นเหมือนกัน
ดันเขียนไม้มาลาย สไลด์เอ้ย you can speak Thai
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้ได้ เห็นพูดน้อยไง
ไม่ตอนนั้นหนูคันหัวอยู่ไม่ไหวแล้วขอถอดได้ไหม
สามสองหนึ่งกดค่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่เบล
ลำไยข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าออฟฟิศเราเนี่ยกินน้ำลำไยทุกวันกินน้ำลำไยจนตาแฉะไปหมดแล้วเนี่ย
สามสองหนึ่งกดค่ะ
เหมือนกูกดไม่เคยทันเลยวะ
เค้กค่ะ
ตอบข้อสองค่ะ
สองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
อันนี้เคยบอกไปแล้วเคยบอกไปแล้ว
สามสองหนึ่งกดค่ะ พี่ปี
ผูกพันทอทงกะลันเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะตอบไปแล้วด้วยอ่ะ
คิดดี
เฉลยค่ะ
ผมเลยบอกแค่นั้น
ไม่เอะเอะใจอยู่แล้วเออ
ๆหนูอะเขียนผิดมาตลอดเลยรู้ปะหนูใช้พันแบบทอทงกะลัน
อืมซึ่งเอาของจริงนะพอพอเฉลยมาถึงรู้เหมือนกัน และไอ้ที่พูดเมื่อกี้ก็มั่ว
มัว โหก็ไม่ได้ฉลาดกว่ากูเลยเอามา
ข้อต่อไปครับ
สามสองหนึ่งกดค่ะ
กาลเทศะอืมอะไรวะเนี่ย <laughs> กาลเทศะข้อสองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วรู้ไหมกาลเทศะแปลว่าอะไรกาละแปลว่าอะไรเทศะแปลว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
อ่าเนี่ยพี่ปิที่เป็นผู้เก่ง
กาละคือเวลา
กาละคือเวลา
เออเทสะก็คือเอาของไปที่สระน้ำแล้วเทถ้าเทผิดเวลาดูไม่ดี
อืมมันจะสกปรก จริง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 มันก็กาละก็ตรงตัวมันก็คือการเวลา
Okay.
เทศะคือเอาของเข้ามาแล้วก็เทไปสะไม่ใช่นั่นของเขา
เหมือนกู เหมือนกู
เทศะคือสถานที่
เออ
สามสองหนึ่งกดค่ะ
อุ้ย
พี่เบลค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยกะเพรากะเพราข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเฉลยนะคะ ถูกต้องค่ะ
พี่อ่ะพี่อ่ะชอบเขียนผิดไอ้กะเพราเนี่ยบางทีเราไปสั่งกะเพราอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราเราเราจะเขียนสั่งเขาใช่ไหมเราดันเขียนข้าวมันไก่เอ้ยพี่สั่งเขียนผิดตลอด
กะเพรา เออ อืม เออกะเพรา
เขียนกะเพราเป็นข้าวมันไก่อย่างเงี้ย
ข้าวมันไก่เฉยเลย
เออเคยไหมเคยไหม
เออ
เคยดู สามสองหนึ่งกดค่ะ
อุ๊ยพี่กดก่อนไม่โดน
เก็บ
อะไรวะพี่กดก่อนแค่ไม่มีเสียงกูผิดใช่ไหม
ผิด
อยากแข่งเกมทีครับ
อุ้ยอุ้ย
ตอบข้อสองค่ะ
ข้อสองแกงกะหรี่ไม่มีรอเรือ
ถูกต้องค่ะ สามสองหนึ่งกดค่ะ พี่เบล
เฮ้ย
ประนามนอหนูครับข้อสอง
ข้อสองเฉลยนะคะ ผิดค่ะ
อุ้ยเชื่อไหมคิดเหมือนกันเลย
เฮ้ย
คิดว่าข้อสองเหมือนกันเลย
เฮ้ย เหรอ เออเขียนเออเขียนผิดอะ
ประนามเขียนผิดเขียนผิด
แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
เออเพราะว่าเนี่ยใช้ไปก็โดนประนาม
เพราะใช้ไปก็โดนประนามเปล่าๆ
ใช่ไหมครับคุณเคส
ใช่ค่ะ
สามสองหนึ่งกดค่ะพี่ปีค่ะ
เดี๋ยว ข้อสอง
Okay.
ข้อสองนะคะ
โอ้ยหัวเราะเลยครูผิดแน่นอน
เฉลยนะคะ
คิวผิดแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ไอ้นี่หัวเราะทำไม ไต้ฝุ่นครับไต้อะไต้ฝุ่นหนา
สามสองหนึ่งกดค่ะ
อุ้ย ถ้าคุณดูเป็นภาพช้าคุณจะเห็นว่าผมตบโดนแต่มันปิ้นมันไม่ดัง อะไรวะ
ข้อหนึ่ง
อ่า
ข้อหนึ่งเฉลยนะคะถูกต้องค่ะ
เนี่ย ปั๊บแล้วถ้าเห็นไปดูในภาพจะเห็นเลยปั๊บว่าไอ้นี้มันวิ่งหนี
สามสองหนึ่งกดค่ะ ไม่ชิบหายแล้วใครก็พี่ปี
น้ำมันก๊าซครับตอนเด็กนี่ข้อสองนี่
ถูกต้องค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เด็กๆยายชอบให้ไปซื้อน้ำมันก๊าซที่ตลาด
สามสองหนึ่งกดค่ะ
อุ้ย
เค
เฮ้ย
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดแน่เลยกู
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยหัวเราะอะไร
โอเคค่ะ เรามาข้อต่อไปกันเลยดีกว่า
ผมจ้องไว้แล้วผมจ้องไว้แล้ว
นี่
ข้อต่อไปนะคะสามสองหนึ่งกดค่ะ เคสค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
โอ้ย
ข้อหนึ่งนะคะเฉลยค่ะถูกต้อง
ถูกแล้วถูกแล้วมึงผีกันเลย
พี่ตอบกลับเลย มึงสิกระเทยโดน
มึงสิกระเทย
มึงสีกระเทย
อ้าวมึงสิกระเทย
มึงลงไปเลยนะ
สามสองหนึ่งกดค่ะพี่ปี
อะไรวะ
เดี๋ยวนะ นะคะแต่มันมีคนพูดนักข่าวไหมในโลกนี้สวัสดีนะคะ
เออไม่มีพูดแต่ว่าหนูเคยเจอ
อ๋อ นะคะข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบถูกต้องค่ะ
นี่ นะคะข้อหนึ่งค่ะค่ะนี่ต้องมีไม่เอก
ไม่เอก
ไม่เอกเป็นไงนะ
แต่ว่าหนูเจอ
นี่เดี๋ยวโทษนะนี่ไม่เอกอันนี้มะเอก
อ่ะ
สามสองหนึ่งกดค่ะเคสค่ะ
ตอบข้อสอง
ข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่พี่เหรอวะ
ทยอย ทยอยทยอย
สามสองหนึ่งกดค่ะเคส
ข้อสอง
ข้อสองยืนยันคำตอบนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ไม่ไม่ตาหนูอะจ้องข้อหนึ่งนะ
แต่ไม่ตอบข้อสอบ
อ่านว่าไม่ถ้าอ่านอย่างเงี้ยอันแรกคือทนุถนอม
เออ
ส่วนข้อสองอ่านว่าอะไร
ข้อสองอ่านว่าทนุถนอม
ถูกต้อง
เออ
สามสองหนึ่งกดค่ะ
พี่กะปิหรือเปล่านะ
อืมค้างมือเลยอ่ะ
พี่กะปิหรือเปล่านะ
ไม่มั่นใจเลย
ของ
พี่กะปิหรือเปล่านะโพสต์รูปครับผม
อะ อะไรโพสรูป
ข้อข้อไหน
อ่านเหมือนกันอ่านเหมือนกัน
ข้อหนึ่งไงข้อหนึ่ง
โพสรูปอ่านเหมือนกัน
โพสต์รูปข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งนะคะเป็นคำตอบที่
ครับ เฮ้ยจริงดิ
P O S T ครับ
อ๋ออ๋อตามภาษาอังกฤษใช่ P O S T
P O S T
เออ
สามสองหนึ่งกดค่ะ
กระเด็นไปไกล
ถ้าตอบผิดก็ดูโง่อีกกอไก่เอ้ยกอไก่เลยเหรอข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
เออเอออะไร
ข้อหนึ่งนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
แต่เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนเขียนมุกตลกขอไข่กันนะ
อ่ามุกที่เปลี่ยนมาเป็นกอไก่ใช้ได้ไม่กี่มันไม่ไม่ไม่มันก็เป็นสิบปีแหละแต่ว่าก็ถือว่าไม่นานนี้เพราะเปลี่ยนเป็นกอไก่เมื่อก่อนต้องเป็นขอไข่
ไม่นานนี้ อืม เมื่อก่อนเราเขียนขอไข่
Okay.
สามสองหนึ่งกดค่ะพี่เบลค่ะ
ลายเซ็น
เฮ้ย
สลัน
เดี๋ยวทำไมถึงเป็นพี่เบล
พอพี่เบลก่อน
พี่เร็วมากเลยนะ
ผมเร็ว ผม
เมื่อกี้ตาหนูอยู่แบบเพราะ
นี่เมื่อกี้นะจังหวะที่พี่ปิกดได้รู้ป่ะผมกดไปแล้วสามทีนะ
เชี่ยไอ้เนี่ยทำทำตัดภาพให้ดูย้อนหลังดิ
ตอบข้อ
ตอบข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่
เฮ้ย เคยบอกไปแล้วไง คุณจำไม่ได้เหรอ เคยบอกไปแล้วไง
ไอ้โง่ไอ้โง่ สามสองหนึ่งกดค่ะ
พี่กะปิ
พี่เบล
เฮ้ย
พี่
แก ช่วยด้วย
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเฉลยนะคะ
ง่าย
ถูกต้องค่ะ
เนี่ย เขาปล้น ปล้นปะวะพี่พี่เร็วกว่าเนี่ยเหรอ
สามสองหนึ่งกดค่ะ พี่ปี
นี่เห็นไหม
เฮ้ย
เรามีพี่ปีจริงๆ
กู ต้องพี่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็เห็นใคร
เออนี่
เอาไม่เห็นกูเหรอเนี่ยกูลองหนอยู่รอบ
ข้อสองครับไอศกรีม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
นี่ แต่คนติดเรียกไอศครีม
เพราะอะไรอ่ะพี่ปี
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
กูต้องเร็วแป๊บนึงนะสะกดจิตตัวเองก่อนกูต้องเร็วกูต้องเร็วโอเคมา
สามสองหนึ่งกดค่ะ
เหี้ย
อามาเครื่องสำอางเคสตอบว่า
ตอบข้อหนึ่งค่ะ ไม่รู้อ่ะหนู
ข้อหนึ่งนะคะเฉลยค่ะ
หนูใช้คำนี้บ่อย เอ้า
ขอโทษมาสลับคำกัน
ถูกแล้วเห็นไหม
อ่าถูกแล้ว
ต้องไม่มีคอไม่มีคอควายกรัน
ไม่มีคอควายการันข้อต่อไป
ไอ้ก๊อฟมึงดูพี่ดีๆ
อะไรยายสำอางล่ะ
สามสองหนึ่งกดค่ะ พี่ปี
ฮะ ข้อสองครับเท่ไม่มีหอหีบกรัน
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ฮ่าไอ้ก๊อฟดูว่านี่พี่กดเร็ว โอ้โหไอ้กรรมการไม่ช่วยกูดูกูเลยกูนี่เร็วกว่าเหนือคนอื่น
สองหนึ่งกดค่ะ
ประจันหน้าข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่
Okay.
อ๋อ อันนั้นมันเหมือนประจันบาน
ขอโทษ ข้อนี้ผิด
เออประจันหน้าต้องไม่ใช่ยอหญิง
ไป สามสองหนึ่งกดค่ะ
พี่ตอบข้อสองมงกุฎ
ถูกค่ะ
ตอบยากแต่ว่าพี่ฉลาดรู้จักไหมเรามงกุฎ
รู้จักรู้จัก
เรามีกี่มงกุฎ
สิบแปด
เข้าล็อกพอดี
สามสองหนึ่ง กดค่ะ ไม่เห็น
ชาปนกิจข้อสองครับ
ผิดค่ะ
นอนหนูเปล่า ครับชาปนกิจพี่เบลผิด
ครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับเดอบวมครับและคลิปหน้าจะทำอะไรอยากหรืออยากจะให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับวันนี้ไปแล้วจะไปดูคำที่ผิดดูว่าจะเขียนผิดแค่ไหนเขียน
เดี๋ยวทีมงานผิดนะกูจะกระดิ่งมา
ผิดเยอะมากเลยนะ
โอ้ว้าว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 ไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหนอะ
คางกระแทกตลก <laughs>
แล้วลงไม่พ้น